จ้าจ้า จ้าจ้าดิจ้าดิจ้าจ้าจ้าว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 ้า ว้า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 เออ ว้าว้าว้า จ้าจ้าจ้า อ๋อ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  อย่าไปกัดลูกอย่าไปกัดลูก คันเหงือกมันไงวะ หืม เดี๋ยวเจ็บเลยลูก หืม อย่าอย่าอย่า เออ เจ๊นู่นนู่นปู่ถ่ายรูปอะปู่ถ่ายรูปอะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยดิ เย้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  เย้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 โอ้โหโอ้โห ตบใหญ่เลย แม่ไม่ปล่อยเล็บ ยาวอย่างนี้วะเนี่ย เนี่ยโหนี่โป้เล็บยาวเลย ไอ้นู่นก็มันไม่ค่อยจะตัดให้ลูกแล้ววะ มาชี้ชี้ชี้มาชี้ชี้ชี้โอ้โหใส่รองเท้าสวยบอกปู่ที่สวย สวย รองเท้าสวยลูกรองเท้าสวย เออ มีช่องตรงไหนไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยเดินไปเดินไป เดินไป เดินไป โอ้ เออ เดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินไปเดินไปลูกเดินไปเดินไป ไป เดินไปดิ เดินไปหาปู่ดิ เดินไปหาปู่ได้ไหม ยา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  ยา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 ย เดี๋ยวป้าดิ ป้าทำอะไรถามดิ ป้าทำอะไร ป้าทำอะไร ป้าเหรอ เดี๋ยวป้าทำอะไร ป้าทำอะไร ป้าทำอะไร อ่าฮะ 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 แบดดี้แบดดี้แบดดี้แชปปี้ ไอ้แชปปี้ ป้ามาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้ว ป้ามาแล้ว
น่ารักจังเลย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม เออเออ เออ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  เออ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  เออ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  ไปไหนกันหมดเลย ไปไหนกันหมดเลย ไม่เห็นแล้วหนีแล้ว หนีแล้ว หนีนามิหมดแล้ว ดูดิ ดูดิป้าไปไหนเห็นไหมเรียกดิเรียกป้าดิ ป้า ป้าเรียกป้าดิ ไม่มีใครเลย ไม่เห็นใครเลยย่าก็มาอยู่ ป้าไปไหนแม่ไปไหน แม่ไปไหนลูก ไหนไปนู่นเหรอโอ้ติดไฟสวย ไฟสวยไฟสวย เออเฮ้อ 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 หันมองไฟรอบเลย หันมองไฟรอบเลย โอ้
โอ้ไฟสวย
โห โอ้โห
ไฟสวยจัง
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อาจีจีจี ไหนลูกไหนลูกใครล่ะ หาใครแล้วหาใครแล้ว หาใคร เดี๋ยวหาย่าไป ย่าป้อนข้าวหลามที่5 โมงแล้วมั้ง
ฟังอยู่ ฟังอยู่ฟังอยู่ สวยเหรอไฟสวยเหรอ ใครใครเอ่ยใครอะ ใครอะ หลานใครไม่น่ารักจังเลยว้า
เดินเดินอ้าวคุงทวดมาแล้ว
นู่นใครมานู่นยายมานู่น
ทำไมลูก
ยายไหนล่ะทวดย่าทวด เอ้ย แม่เอาปั้น
เอา ตัวเก้าอี้โต๊ะหลังมา
อันนี้เปล่า
นะ
นั่งนี่ได้เปล่า
นั่งโต๊ะนี่เลย
นั่งเนี่ยนั่งตัวเนี้ย นั่งตัวเนี้ย
ระวังแมงวันเกาะนะ
ใส่รองเท้าอ่ะเออใส่รองเท้าอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ใส่รองเท้าวิ่งเลย